I love you，你的笑脸就像我。
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวนิพวรรณ ชูสวัสดิ์ รหัสศูนย์ศูนย์สี่ กฎหมายการศึกษา ห้าจุดหนึ่ง พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศสองห้าสี่สอง และที่แก้ไขเพิ่มเติม หนึ่ง กฎหมายหลักว่าด้วยการศึกษาแห่งชาติกำหนดครบ ครบและแนวทางการจัดการศึกษา สอง มีการแก้ไขเพิ่มเติมหมายหลายฉบับ เช่น ฉบับที่สอง พศสองห้าสี่ห้า ฉบับที่สาม พศสองห้าห้าสาม ฉบับที่สี่ พศสองห้าหก เพื่อปรับปรุงระบบการศึกษาให้ทันสมัยและ ควบคุมความเปลี่ยนแปลงทางสังคมค่ะ
พระราชบัญญัติระเบียบข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา พุทธศักราช สองห้าสี่เจ็ด และแก้ไขเพิ่มเติม และกำหนดระเบียบข้อบังคับเกี่ยวกับสถานะและการปฏิบัติงานของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เน้นหมวดที่หก วินัยและการรักษาวินัย ตั้งแต่มาตรา แปดสิบสอง ถึง เก้าสิบเจ็ด ซึ่งระบุข้อห้ามและข้อควรปฏิบัติ กรณีฝ่าฝืนมีบทลงโทษทั้งร้ายแรงและไม่ร้ายแรง เช่น การตักเตือน ลงโทษทางวินัย ไปจนถึงการพักงานหรือไล่ออก ข้าราชการครูที่ถูกดำเนินการทางวินัย มีสิทธิดำเนินการอุทธรณ์หรือขอความช่วยเหลือความเป็นธรรมได้ตามกฎหมาย
ห้าจุดสาม พระราชบัญญัติสภาครูและบุคลากรทางการศึกษา พ.ศ. สองพันห้าร้อยสี่สิบหก กำหนดบทบาทของสภาครูในการกำกับดูแลและส่งเสริมมาตรฐานการประกอบวิชาชีพครู กำหนดเงื่อนไขการขอรับใบใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครู และคุณสมบัติของผู้ประกอบวิชาชีพ
ห้าจุดสี่ ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพ ฉบับที่สี่ พุทธศักราช สองห้าหกสอง กำหนดมาตรฐานวิชาชีพครูที่สมาชิกต้องปฏิบัติให้เป็นไปตามเกณฑ์มาตรฐานวิชาชีพ ไม่มีรายละเอียดในผลการค้นหาวิชาชีพ
ประกาศคณะวิชาการคุรุสภาเรื่องรายละเอียดของมาตราความรู้ ประสบการณ์ วิชาชีพครูตามข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยมาตรฐานวิชาชีพฉบับที่สี่ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ระบุรายละเอียดเพิ่มเติมเกี่ยวกับมาตรฐานความรู้และประสบการณ์วิชาชีพครูที่ต้องมี หก ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยจรรยาบรรณของวิชาชีพ พ ศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก กำหนดจรรยาบรรณที่ครู ที่ครูต้องปฏิบัติโดยเน้นความซื่อสัตย์สุจริตและความรับผิดชอบต่อวิชาชีพ
ห้าจุดเจ็ด ข้อบังคับคุรุสภาว่าด้วยใบอนุญาตประกอบวิชาชีพ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูตามระดับคุณภาพ หนึ่ง ข้อกำหนดหลักเกณฑ์และการจัดลำดับใบอนุญาตประกอบวิชาชีพครูเพื่อควบคุมคุณภาพการประกอบวิชาชีพ